เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่เราได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง หลักธรรมในการอยู่ร่วมกันในสังคม หลักธรรมในการดำรงชีวิต ที่สำคัญได้แก่โลกธรรมแปด ก็คือธรรมดาของโลก เรื่องของโลก และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนทั่วไปที่ดำรงชีวิตอยู่กันในสังคม ทั้งหมดมีสี่คู่ก็คือ หนึ่ง ได้ลาภและเสื่อมลาภ ลาภในที่นี้หมายถึงทรัพย์สินเงินทอง เช่นผู้ที่เกิดมาเป็นคนจน ต่อมาภายหลังเป็นคนที่ร่ำรวยขึ้น คนที่ร่ำรวยแล้วกลับกลายเป็นคนจนเป็นต้น สองก็คือได้ยศกับเสื่อมยศ ในที่นี้หมายถึงชื่อเสียงเกียรติยศตำแหน่ง หน้าที่การงานตลอดจนความเคารพนับถือที่ได้จากผู้อื่นเช่น คนที่เคยมีตำแหน่งสูงวันหนึ่งก็อำลาตำแหน่งเป็นต้น สามก็คือติเตียนและสรรเสริญ คนเราต่างจิตต่างใจกัน เมื่อเราทำอะไรลงไปแล้วอย่างหนึ่งคนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มี ที่ชอบก็สรรเสริญที่ไม่ชอบก็ติเตียนเช่น บางครั้งสิ่งที่เราทำไปก็อาจจะไปขัดตาขัดใจ หรือขัดผลประโยชน์ใครโดยที่เราไม่รู้ตัว ก็จะถูกเขาตำหนิบางครั้งก็ไปอำนวยผลประโยชน์ให้เขาโดยที่เราไม่รู้ตัว จึงได้รับคำสรรเสริญ สุขและทุกข์ก็คือมีความสุขมีความอิ่มเอิบใจ เราก็มีความผิดหวัง คนที่มีความทุกข์ไม่เคยมีใครสมหวังทุกเรื่อง และไม่เคยมีใครผิดหวังทุกเรื่องเช่นกัน ทุกคนไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ เศรษฐีหรือยากจน ก็รู้ความจริงในข้อนี้กิริยาวัตถุสามก็แปลว่าความดีกิริยาแปลว่าการกระทำ วัตถุแปลว่าที่ตั้งใจ หรือรวมกันแปลว่าที่ตั้งแห่งการทำความดี หรือหลักการทำความดีสามประการก็คือ หนึ่ง ทำบุญด้วยการให้ก็คือทานามัย ทานในที่นี้หมายถึงการให้ เป็นการให้ที่เราไม่หวังผลตอบแทนให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ของที่ให้นั้นก็ต้องเป็นของสุจริต และเป็นของที่ประณีตผู้รับต้องเป็นผู้ที่ประพฤติชอบ สองก็คือทำบุญด้วยการรักษาศีลศีลมัยก็คือการรักษาศีลอย่างน้อยๆศีลห้าหรือศีลแปด ก็คือการประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงามเป็นการสำรวจการกระทำของเรา มิให้ล่วงละเมิดต่อผู้ใด ไม่เบียดเบียนหรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เพื่อให้เกิดสันติสุขในบ้านเราในเมืองของเรา สามก็คือทำบุญด้วยภาวนาก็คือหมายถึงการฝึกฝนจิต ให้สงบเยือกเย็น เพื่อจะได้เป็นฐานที่ตั้งแห่งการเกิดปัญญารู้แจ้งในสัจธรรม เข้าถึงความหลุดพ้นจากกิเลส ตัณหาและความทุกข์ทั้งหลายเพื่อมิให้กลับมาเกิดเวียนว่ายในวัฏฏะสารวัฏนี้ต่อไป การภาวนาก็มีสองประเภทก็คือหนึ่งสมถภาวนา ก็เป็นการฝึกอบรมจิตให้เกิดความสงบและวิปัสสนาภาวนาเป็นการฝึกอบรมปัญญาให้เกิดความรู้แจ้ง ความไม่ประมาทก็คือความเป็นผู้มีสติ รู้สึกตัวอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไร กำลังพูดอะไร และกำลังคิดอะไร ไม่ปล่อยให้ล่องลอยไปตามเรื่องตามราว เราต้องรู้จักระวังในสิ่งที่ควรระวัง มีความรอบคอบ เตรียมตัวเตรียมใจ ไว้เผชิญเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ในอนาคต ความไม่ประมาทแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือ หนึ่ง ความไม่ประมาททางโลกก็คือความไม่ประมาทในการศึกษาเล่าเรียน การประกอบอาชีพ การดำรงชีวิตประจำวัน สองก็คือความไม่ประมาททางธรรมก็คือการระวังให้พ้นจากความประพฤติชั่ว และการปฏิบัติแต่คุณงามความดี ความประมาทจะเป็นปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งประการของความเจริญก้าวหน้าในชีวิต คนที่ประมาททางโลกจะทำกิจการอะไรก็จะไม่สำเร็จ ส่วนคนที่ประมาททางธรรม ก็จะปล่อยตัวปล่อยใจให้คุกเค้าไปกับความชั่วได้ง่าย ดังนั้นเราทุกคนก็ควรมีสติในการเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น ความเคารพที่แท้จริงนั้นจะต้องเกิดขึ้นในจิตใจของเรา ความเคารพก็คือการตระหนักในความดีอันอยู่ในตัวตนของคนอื่นและในสิ่งอื่น การอ่อนน้อมถ่อมตนตรงกับภาษาบาลีกับคำว่านิวาโต แปลว่าไม่มีลม คือไม่แบ่งจนพอง แต่ควบคุมเราเราเองได้ อยู่ในสภาพปกติตามที่เป็นจริง หากมีอะไรที่ดีก็รักษาไว้โดยไม่อวด พยายามสำรวจความบกพร่องของตัวเรา ดังนั้นคำว่าความอ่อนน้อมถ่อมตน ก็คือการมองสิ่งที่บกพร่องของตัวเอง คิดไว้ก่อนว่าตัวเรามีความสำคัญไม่มาก และแม้จะเห็นด้วยใจจริงว่าตนมีความสำคัญและความดี ก็ไม่อวดและหลงระเริง การอ่อนน้อมถ่อมตนสามารถทำได้ทั้งทางกาย วาจาและใจ เพื่อให้คนอื่นเกรงใจและเป็นที่เคารพของคนทั่วไป สติก็คือความระลึกรู้ระลึกชอบ นึกขึ้นได้ ความไม่เผลอฉุกคิดขึ้นมาได้ การควบคุมจิตไว้ในจิต หมายถึงอารมณ์ที่นึกถึง และสิ่งที่จะทำได้ พูดได้ จำในสิ่งที่เรากระทำได้ เป็นอาการของจิตที่เราไม่หลงลืม ระงับยับยั้งใจได้ ไม่เลินเล่อพลั้งเผลอ ป้องกันความเสียหายเบื้องต้น รู้จักยับยั้งชั่งใจไม่บุ่มบาม หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความไม่ประมาท สติเป็นธรรมที่มีอุปการะคุณมากก็คือ ทำให้ตื่นตัวอยู่เสมอเป็นเจตสิกชนิดหนึ่ง สตินั้นถ้าหากเรานำมาใช้กับทางโลกทั่วไปก็ย่อมมีประโยชน์มหาศาลเราจะเห็นได้ว่าคนที่ฝึกสติมั่นคง จะไม่ค่อยโกรธใครไม่มีความเครียดหรือทุกข์เพราะเขาเหล่านั้นรู้จักการกลั่นกรอง อะไรควรอะไรไม่ควรอะไรดีหรืออะไรชั่ว หรือทุกข์อะไรมากก็กล่าวโดยรวมก็คือ ย่อมเกื้อกูลชีวิตประจำวัน การที่เรามีสติอยู่เนืองๆรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง ทำอย่างไร ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆ ก็เพื่อให้สติเกื้อกูลต่อการเห็นความจริงความจริงนั้นเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือกายและใจ จุดหมายของการรู้ก็รู้เพื่อให้เห็นความจริง อันได้แก่อนิจจังทุกขังและอนัตตา ว่ากายและใจของเรานั้นเป็นสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวเรา อะไรที่เราไม่ชอบไม่ต้องการก็อย่าไปนึกถึง พูดถึงหรือเข้าไปค้นหาสุงสิงแทนที่เราจะไปบ่นว่าสิ่งนั้นไม่ถูกใจเราเรามาเปลี่ยนมาพูดให้ชัดเจนว่า อะไรที่เรารู้สึกถูกใจและอะไรที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้น และเอาพลังใจของเราจดจ่อเข้าไปในสิ่งนั้น ต้นไม้ต้นไหนที่เรารดน้ำไว้ ต้นไม้ต้นนั้นจะเติบโตงอกงามเพราะเราทุ่มเทพลังใจของเรา ไปกับสิ่งนั้นสิ่งนั้นก็จะเกิดพลัง เพิ่มพูนขึ้นฉะนั้น อย่าให้คิดเป็นสูตรสำเร็จ อะไรที่มันไม่ดีก็จัดเป็นอบายมุข เราก็อย่าเข้าใกล้อย่าไปทุ่มเท ให้ความสนใจในสิ่งนั้น อบายก็แปลว่าความเสื่อมความพินาศมุขก็คือปาก หรือช่องทาง ฉะนั้นอบายมุขจึงแปลรวมกันว่าทางที่นำไปสู่ความเสื่อมความพินาศปากทางนั้นเปิดรอเราอยู่ตลอดเวลามันอยู่ที่ว่าเราจะเข้าไปหรือไม่ขออย่าไปยุ่งกับเรื่องราวที่มันไม่ดีเหล่านั้น ชีวิตก็จะดีเป็นคนที่มีอนาคตที่ดี เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง พูดง่ายๆก็คือตัดส่วนเกินที่ไม่ดี ทิ้งไป สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ในจักสูตรว่า ทรัพย์สินสมบัติยศชื่อเสียงความสุขย่อมหลั่งไหลมาสู่นรชน ผู้คนในถิ่นที่ดี ผูกไมตรีกับอริยชน สมบูรณ์ด้วยการตั้งตนไว้ในที่ชอบ ได้ทำความดีไว้แล้วในกาลก่อน การทำสมาธินี้อาจจะให้โทษแก่ผู้ที่ปฏิบัติได้ ถ้าปฏิบัติโดยไม่ใช้ปัญญา และการปฏิบัติให้คุณแก่ผู้ปฏิบัติได้มาก ถ้าผู้ปฏิบัตินั้นเป็นผู้ที่มีปัญญาสมาธิก็จะส่งจิตไปสู่วิปัสสนา สิ่งที่เป็นโทษแก่ผู้ปฏิบัติ ก็คือการที่ผู้ปฏิบัติหลงติดอยู่ในอัปปมานาสมาธิ ซึ่งเป็นความสงบลึกและมีกำลังนานที่สุด เมื่อจิตสงบก็เป็นสุข เมื่อเป็นสุข ก็เกิดอุปทาน ยึดสุขนั้นเป็นอารมณ์ ไม่อยากจะพิจารณาอย่างอื่น อยากมีความสุขอยู่อย่างนั้น เมื่อเรานั่งสมาธิอยู่นานๆ จิตมันก็ถลำเข้าไปง่าย พอเรากำหนดมันก็สุข ก็ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากออกไปไหน ไม่อยากพิจารณาอะไร อะไรเป็นความสุขนั้น เป็นอันตรายแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติ จิตของเราต้องอาศัยอุปจารสมาธิก็คือ การกำหนดเข้าไปสู่ความสงบ แต่พอสมควรแล้วก็ถอนออกมา รู้อาการภายนอก ดูอาการภายนอก ทำให้เกิดปัญญา อันนี้ยากสำหรับผู้ปฏิบัติใหม่ จึงต้องมีครูบาอาจารย์ที่คอยแนะนำ สมาธิทั้งหลายแบ่งเป็นมิจฉาทิสมาธิอย่างหนึ่ง ก็คือเป็นสมาธิในทางที่ผิด เป็นสัมมาสมาธิอย่างหนึ่งก็คือเป็นสมาธิในทางที่ถูก ต้องสังเกต ต้องหมั่นพิจารณา มิจฉาสมาธิก็คือความที่จิตเราสู่สมาธิเงียบหมด ไม่รู้อะไรเลย ปราศจากความรู้ นั่งได้สองสามชั่วโมงก็ไม่เกิดปัญญา มันนิ่งไปเฉยๆ มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ความสงบอันเป็นความสงบที่หลงก็คือการไม่รู้ตัว ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนัก เพราะขาดการรับรู้ผิดชอบ ส่วนสัมมาทิฏฐิก็คือสมาธิที่ถูกต้อง ถึงแม้จะมีความสงบไม่ถึงแค่ไหน แต่เราก็รู้ตัวตลอดเวลา สติสัมปชัญญะสมบูรณ์ บริบูรณ์ รู้ตัวทั่วพร้อม อันนี้เรียกว่าสัมมาสมาธิ เป็นสิ่งที่ไม่หลงไปในทางอื่นได้ สมาธิที่ถูกต้องนั้น เมื่อเจริญแล้วมันจะมีกำลังให้เกิดปัญญาทุกขณะ ในเมื่อตาเห็นรูปก็ดี หูฟังเสียงก็ดี จมูกได้กลิ่นก็ดี ลิ้มรสสัมผัสก็ได้ กายถูกต้องก็ดี จิตที่ดีอิริยาบถที่ดี ยืนก็ดี นั่งก็ดี นอนก็ดี จิตจะไม่เป็นตามอารมณ์ แต่จะเป็นไปตามความรู้สึก เป็นไปตามจริงของธรรมะ ฉะนั้นการปฏิบัติเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ไม่เลือกสถานที่ จะยืนจะนั่งจะเดิน จิตของมันก็จะเกิดปัญญา เมื่อมีปัญญาจิตก็จะมีความสุขมีกำลัง อะไรที่มันไม่ดีมีความทุกข์เราก็ปล่อย ทั้งสุขทั้งทุกข์เราก็อย่าไปยึดมั่นกับมัน เมื่อเราทำสมาธิที่ถูกต้อง เมื่อทำจิตให้เกิดปัญญาอย่างนี้เราจึงเรียกว่าวิปัสสนามันก็เกิดขึ้นตามความรู้ตามความเป็นจริง ส่วนอิริยาบถสม่ำเสมอ ก็หมายถึงอิริยาบถภายนอกก็คือ ยืนเดินนอน แต่ท่านในที่นี้หมายถึงเอาจิตที่มีสัมมาสมาธิสติสัมปชัญญะ ให้เห็นให้รู้เป็นจริงทุกขณะก็คือไม่หลงกับความสงบ ที่มีสองประการก็คือความสงบอย่างหยาบหนึ่ง และความสงบจิตอย่างละเอียดอีกหนึ่ง ฉะนั้นความสงบที่เกิดจากปัญญานั้นจึงไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นความจริงรู้เห็นตามความเป็นจริงของความสุข ความทุกข์และไม่มีอุปทานมันหมายถึงสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นมาทำให้จิตให้เหนือสุขเหนือทุกข์เราจึงเรียกว่าเป็นเป้าหมายของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง หลวงปู่ดู่ของเราท่านสอนว่า เรื่องโลกมีแต่เรื่องยุ่งของคนอื่นทั้งนั้น ไม่มีที่สิ้นสุดเราไปแก้ไขอะไรเขาไม่ได้ ส่วนเรื่องของธรรมนั้นมีที่สุด มาจบที่ตัวเรา ให้มาไล่ดูที่ตัวเราแก้ไขที่ตัวเราเอง ตนของตนเตือนตนด้วยตนเอง ในท้ายที่สุดก็ขอบารมีธรรมแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทั้งหลายให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ตามขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาและขอบารมีธรรมแห่งพุทธดูได้โปรดช่วยดลจิตดลใจให้ญาติโยมทั้งหลายจะเดินทางที่ใดก็ดีขอให้พบเจอสิ่งที่ดีคนดีๆด้วยเถิดเจริญพร